สวัสดีค่ะ ยายมลแยกข้าวหลามนะคะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่า แกงไตปลาขนมจีน นี่ปลาทู ถั่วฝักยาว มะเขือกรอบ มะเขือพวง หน่อไม้ แล้วก็มีฟักทองนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ เอ่อ เอ่อ มันเทศค่ะ มันเทศยังไม่ได้เอามา นี่ค่ะ ยายมลกะสิว่างจากการขายลอตเตอรี่ ยายมลกะสิมาเฮ็ดแกง แลนส่งนำหมู่บ้านจ้ะ แลนส่งนำอบต.นำเทศบาลจังซี้ค่ะ ก็จะมีปลาทูนึ่งนะคะ มันจะนัวค่ะ เฮ็ดปลาทูนึ่งมันสินัวค่ะ รสชาติจัดจ้านนะคะ มาชิมได้นะคะ ไม่อร่อยไม่ไม่เจ็บตังค์นะคะ บ่ได้คุยเด้พี่น้องเรื่องจริง บ่แซ่บบ่เจ็บเงินเลยค่ะ ชิมฟรีนะคะ แต่แถวนี้เขาเขารู้กันแล้วนะคะ เขารู้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง ไม่ไม่ต้องชิมค่ะ สั่ง สั่งช้าก็หมดนะคะ อดกินค่ะ พอยายมลก็จะขายลอตเตอรี่ เสร็จแล้วก็ถึงจะมาทำนะคะ เอาเวลาว่างจากขายลอตเตอรี่มาทำ เป็นงานหลักก็คือขายลอตเตอรี่จ้ะ นี่คืองานอดิเรกค่ะ งานเสริมค่ะ อยากให้เพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายมาชิมกันนะคะ ที่บ้านยายมลนะคะ ฟรี ใครมาก็ฟรีค่ะ ก็สิว่าเว้าแต่เรื่องเป็นไปบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง แม่นอีหลีเด้ มาก็เฮ็ดให้กินอีหลีเด้ค่ะ บ่ได้ บ่ได้ตั๋วเด้ค่ะ สิได้ไปเฮ็ดไปให้น้องส้มกินอยู่สัญญากับเพิ่นไว้แล้ว ส้มหวานพาเพลินนะคะ ที่โคราชค่ะ บัวใหญ่ ยายมลว่างก็จะไปนะคะ เจอกันสองครั้งแล้วค่ะ สำหรับน้องส้มนะคะ แต่น้องนางสวีเดนน่ะคงจะไม่ได้เจอกันง่ายหรอกค่ะ เขาอยู่เมืองนอกนะคะ เขาอยู่นอกบ้านค่ะ <laughs> นอกบ้านก็คือนอกประเทศนะคะ เห็นไหมคะ ปลาทูหน้างอคอหักจากมหาชัยนะคะ ของแท้ค่ะ ถ้าถ้าไม่คอหักนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่เอาหัวนะคะ หัวหัวปลาทูไม่เอานะคะ ยายมลเก็บไว้กินเอง <laughs> ชอบหัวกับลูกตามากค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ กินไม่เบื่อเพราะอะไรคะ เพราะว่าเดือนหนึ่งทำแค่สองครั้งเองค่ะ <laughs> ทำบ่อยก็เบื่อ วันนี้ทำผักให้ น้าจากข้างบ้านมาช่วยค่ะ เพราะว่ายายมลทำคนเดียวก็ นานค่ะ กว่าจะได้ทะกว่าจะเสร็จค่ะ เป็นหน้าที่ปอกเปลือกฟักทองนะคะ ยายมลก็จะหั่นเครื่องแกง แล้วก็ แกะปลาทูเสร็จยายมลก็จะหั่นเครื่องแกงนะคะ หั่นเครื่องแกงเราก็จะ เอาไปปั่น เพราะว่าโขลกไม่ไหวนะคะ เนื้อเนื้อนะคะเนี่ย ยัวๆนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ส่งถึงที่ค่ะ เมืองนอกไม่รับออเดอร์นะคะ <laughs> น้องนางต้องมากินเองนะคะ นางสวีเดน ผู้สนับสนุนค่ะ นางสวีเดน ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ น้องสาว ที่น่ารักของยายมลนะคะ ก็ วันนี้ทำ แกงไตปลาเตรียมเครื่องวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็แกงแต่เช้านะคะ แล้วก็ออกจำหน่ายค่ะ แล้วก็วันต่อไปก็ยายมลก็จะทำ น้ำพริกแห้งๆนะคะ ไปส่งให้ แม่ติ๋มค่ะ แม่ติ๋มที่อยู่ติดกับ ชายแดน ไทยกัมพูชานะคะ เดี๋ยวจะทำส่งไปให้นะคะ ได้กินแน่นอนค่ะ แห้งๆก็จะได้กินหลายวันหน่อยนะคะ ยายมลทำแกงออกจำหน่ายก่อน เดี๋ยวจะไปทำให้แน่นอนค่ะ พอมีเวลาว่างอยู่อีกที่ลอตเตอรี่ไม่มานะคะ ยายมลจะว่างอีกก็วันที่สามนี้ก็สี่ห้าค่ะ วันที่หกยายมลก็ขายลอตเตอรี่อีกแล้วค่ะ ฟังข่าวบ้านเมืองทีไรก็ทำให้อารมณ์ความดันขึ้นนะคะ คนเนรคุณนะคะ นั่นแหละคือพวกเนรคุณนะคะ เมืองไทยช่วยเหลือทุกอย่าง แต่ก็แว้งกัด นี่แหละค่ะ เขาบอกว่าชาวนากับงูเห่า เปรียบเทียบอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับพวกเขา ยายมลฟังแล้วยายมลก็เกิดอารมณ์ความดันขึ้น <laughs> ฉุนเฉียวเหมือนกันนะคะ ยิ่งดูแม่ติ๋มอยู่นะคะ โอ้ย ยายมลก็ยิ่งแบบพูดไม่ออกค่ะ อธิบายไม่ถูกว่ารู้สึกยังไง พอเห็นแต่ในหนังนะคะ ไม่ ไม่คิดว่าชีวิตจริงของเรามันจะเป็นแบบนี้นะคะไทยนี่รักสงบนะคะ แต่ถึงรบไม่ขาดนะคะ ชาติไหนอย่ามารังแกนะคะ โดยเฉพาะกัมพูชานะคะ มาทำมาหากิน มาอาศัยอยู่บ้านเราให้ที่พักพิง แล้วก็แฝงกัดพวกเราอย่างเงี้ย เขาเรียกเนรคุณนะคะ เขาเรียกเนรคุณพูดมาแล้วก็อารมณ์เสียค่ะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแกงไตปลาจะไม่อร่อย ไม่รู้จะเอาอะไรสรรหามาเปรียบเทียบกับพวกมัน วันนี้ก็เป็นวันที่ อากาศปลอดโปร่งนะคะ เมื่อวานนี้ตกทั้งวันเลยค่ะ ไปไหนไม่ได้ แค่นี้นะคะ คุณค่ะ